ครับ
อ่ะระหว่างที่รอฉีดวัคซีน เราก็ต้องการกำลังใจที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราสักหน่อยนึงเพราะโควิดช่วงนี้เนี่ยน่ากลัวเหลือเกินค่ะ เดี๋ยวโอจะพาไปไหว้พระนะคะ
ครับ
ที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครเพื่อไปไหว้หลวงพ่อหายที่มีความเชื่อว่าเมื่อไหว้หลวงพ่อหายแล้วเนี่ยก็จะหายป่วยหายไข้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ ทางรายการได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมากราบพระณวัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาทราบประวัติของหลวงพ่อหายค่ะ ว่าท่านมีประวัติความเป็นมาอย่างไรค่ะ คุณผู้ชมพร้อมแล้วไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ความเป็นมาของหลวงพ่อหาย ของวัดน่วมแห่งนี้ก็คือมีสองผัวเมียคู่หนึ่งเอาพระมาฝากเอาไว้ที่วัดน่วมแห่งนี้ แล้วก็จะปลูกบ้านก็เลยเอาพระเนี่ยมาฝากเอาไว้ พออยู่มาอยู่มาสักเดือนหนึ่งเนี่ยสามีก็เกิดป่วยขึ้นมา ก็เลยโทรมาบอกว่าอาจารย์ตอนนี้แฟนเขาป่วย อาตมาก็เลยนึกว่าเอ๊ะพระที่เขาฝากเอาไว้เนี่ยถ้าถวายให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็น่าจะดี ก็เลยแนะนำไปว่าเออพระที่ฝากเอาไว้เนี่ย ถวายให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเผื่อบุญกุศลอันนี้จะช่วยสามีที่กำลังจะเข้าห้อง ไอ ซี ยู กำลังจะไปผ่าตัดอยู่เนี่ยเผื่ออานิสงส์อันเนี้ยอาตมาก็นั่งพิจารณาดูพระองค์เนี้ยว่าพระอย่างเนี้ยไม่ควรจะอยู่บ้าน เพราะว่ามีความเก่าแก่อายุมากไม่เหมาะ แล้วก็องค์ก็ใหญ่น่าจะถวายเป็นของพระพุทธศาสนา ก็เลยบอกกับภรรยาก็ว่าให้ถวายพระองค์เนี้ยเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา ภรรยาเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องถามสามีเขาก่อน แต่ขณะนั้นน่ะสามีก็ยังมีสติอยู่ เขาก็เลยไปกระซิบข้างหู แล้วสามีเขาก็พยักหน้า เขาก็โทรมาบอกว่าสามีถวายให้เป็นสมบัติของพระศาสนา ระหว่างที่เข็นเข้าห้อง ไอ ซี ยู นั่นแหละ กำลังจะเตรียมจะผ่าตัด ปรากฏว่าอาการค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น จนหายเป็นปกติ รุ่งเช้าขึ้นมาสามีภรรยาก็นั่งรถมาที่วัด ก็มาถวายอีกครั้งหนึ่งเป็นทางการ อาตมาก็เลยตั้งชื่อให้ว่า หลวงพ่อหายในฐานะที่ โยมนะหายจากป่วยไข้ ก็ให้เป็นนิมิตหมาย กับคนที่ถวายพระ ก็เลยตั้งชื่อหลวงพ่อหาย แต่ญาติโยมก็ยังไม่รู้จักหรอก เพราะว่าเวลางานประจำปีก็ออกมาปิดทองบ้างอะไรบ้าง จนอาจารย์รักเลขานิเทศก็มาเห็นเข้าก็ถามว่า เอ๊ะทำไมชื่อแปลกๆ อาจารย์ก็เล่าความเป็นมา หมอลักษณ์ก็เลยแนะนำญาติโยมว่าให้มากราบมาไหว้มาขอพรหลวงพ่อหายมาอธิษฐานเอาน้ำมนต์ไปดื่มไปกินเผื่อโรคภัยไข้เจ็บที่รักษาไม่หายจะได้หายนั่นแหละจึงเป็นเหตุให้คนรู้จักหลวงพ่อหายมากขึ้นนี่คือความเป็นมาคร่าวๆของ หลวงพ่อหายปัจจุบันนี้ก็มีคนเนี่ยมาไหว้มาขอพรหลวงพ่อหายกันอย่างเยอะเพราะว่าป่วยบ้างไข้บ้างก็ตามความเชื่อของญาติโยมที่มีความเชื่อว่ามาไหว้หลวงพ่อหายแล้ว ก็จะหายป่วยหายไข้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณ ให้เชื่อเวรให้เชื่อกรรมให้เชื่อการกระทำของเรานั่นแหละสอนให้เชื่อเหตุเชื่อผลเจริญพร